สวัสดีครับ นี่คือ Apollo Market Scan ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสรุปภาพรวมตลาดการเงินทั่วโลกกันนะครับ จากข้อมูลล่าสุดเมื่อวานนี้วันที่ สิบ พฤศจิกายน แล้วก็มาดูปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนตลาดกันครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มที่ภาพรวมก่อนไหมคะ
ครับผม ภาพรวมเมื่อวานนี้เอ่อตลาดหุ้นทั่วโลกส่วนใหญ่ดูคึกคักดีนะครับ โดยเฉพาะฝั่งสหรัฐนี่ดัชนีหลักๆ ปิดบวกกันหมดเลย
ค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็บวกไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ นี่แรงสุดเลย บวก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์พวกหุ้นเทคนำมาเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนดาวโจนส์ก็บวกไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์คือบรรยากาศมันดูดีมาก
อืม แล้วบรรยากาศเชิงบวกแบบนี้ก็ลามไปถึงยุโรปด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อย่าง Stoxx หกร้อยเนี่ย บวก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ DAX เยอรมนี ซี เอ ซี ฝรั่งเศสก็บวกกันเปอร์เซ็นต์กว่า
ค่ะ เอฟ ที เอส อี หนึ่งร้อย ของอังกฤษนี่เห็นว่าทำจุดสูงสุดใหม่ด้วย
ๆ ใช่ครับ ทำ new high เลย ก็ถือว่าแข็งแกร่งทีเดียว
ค่ะ แล้วฝั่งเอเชียล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
เอเชียเอ่อภาพรวมก็ดูฟื้นตัวนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเท่ากันทุกตลาด
อืม มีความแตกต่างกันไป
ครับ อย่างญี่ปุ่นนิเคสองสองห้า ก็บวกไป หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ใกล้จุดสูงสุดเดิมแล้ว
ส่วนจีน ซี เอส ไอ สามร้อย ก็ยังค่อยๆ ฟื้นตัว บวกไป ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ฮ่องกงแฮงเซ็งนี่โดดเด่นเลย บวก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์
โอ้ เยอะเหมือนกันนะคะ อินเดีย Sensex ก็บวก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ส่วน Set Index บ้านเราก็ขยับบวกนิดหน่อยครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์
แต่ก็มีตลาดที่เอ่อยังไม่ค่อยไปไหน อย่างอินโดนีเซีย เจ ซี ไอ นี้ทรงตัวเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ แล้วก็เวียดนาม วี Index นี่เอ่อยังปรับฐานลงต่ออีก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์
อืม แสดงว่าเอเชียนี้ภาพไม่เหมือนกันซะทีเดียว ต้องเจาะเป็นรายประเทศไปนะคะ
ถูกต้องครับ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันต่อ แต่ขอไปดูสินทรัพย์อื่นก่อน ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือทองคำ
ใช่ค่ะ ทองคำนี่พุ่งแรงมาก บวกไปเกือบ สามเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ทะลุ สี่พันหนึ่งร้อย เหรียญต่อออนซ์ไปแล้ว คือมันเออสวนทางกับบรรยากาศ risk on ที่ตลาดหุ้นกำลังดีใจกันอยู่เลยนะครับ
นั่นสิคะ น่าคิดมาก ส่วนน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ก็ขยับขึ้นนิดหน่อยค่ะ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ทรงๆ อยู่แถวๆ เกือบ หกสิบ เหรียญ
ครับ bond yield สิบ ปีสหรัฐก็ขยับขึ้นนิดเดียวมาอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่าเงินบาทเทียบดอลลาร์ก็แข็งค่าเล็กน้อยนะคะ ประมาณ สามสิบสองจุดสามสี่
โอเคครับ ทีนี้มาดูปัจจัยขับเคลื่อนหลักกันบ้าง อะไรทำให้ตลาดคึกคักแบบนี้ครับ
หลักๆ เลยก็น่าจะเป็นความหวั่นเรื่อง government shutdown ในสหรัฐนะคะ ที่เอ่อดูเหมือนจะมีแววว่าจะตกลงกันได้
อ๋อ ที่วุฒิสภากำลังร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวกันอยู่
ใช่ค่ะ ข่าวนี้ออกมาก็เหมือนช่วยกระตุ้นความเชื่อมั่นหรือ sentiment risk on ให้นักลงทุนทั่วโลกเลย
ซึ่งก็หนุนหุ้นกลุ่มที่อิงกับเศรษฐกิจ อย่างพวก tech เอ ไอ การเงินทั้งในสหรัฐและยุโรปให้ปรับตัวขึ้นได้ดี
ค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเอ่อตลาดจะดูคลายกังวลไปบ้าง แต่ความเสี่ยงเรื่องการเมืองจริง ๆ มันก็ยังไม่ได้หมดไปนะคะ ต้องติดตามกันต่อ
ใช่ครับ ยังวางใจไม่ได้ ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ทองคำยังขึ้นแรงอยู่หรือเปล่าครับ แม้ว่าตลาดหุ้นจะ risk on ก็ตาม
เป็นไปได้สูงเลยค่ะ คือถึงแม้ตลาดหุ้นจะฟื้น แต่ทองคำยังไปต่อเหนือ สี่พันหนึ่งร้อย เหรียญ มันมีปัจจัยหนุนหลายอย่างเลย
มีอะไรบ้างครับ
ก็มีการคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยปลายปีนี้นะคะ บวกกับความไม่แน่นอนของข้อมูลเศรษฐกิจที่อาจจะเพี้ยนๆไปบ้างจากช่วง shutdown ที่ยืดเยื้อ
อืม เข้าใจได้ครับ
แล้วก็แน่นอนค่ะ ความกังวลเรื่องหนี้สาธารณะของสหรัฐในระยะยาว อันนี้เป็นประเด็นเชิงโครงสร้างเลย
แสดงว่านักลงทุนสถาบันหรือรายใหญ่ ๆ เนี่ยเขาก็ยังมองว่าต้องมีทองคำติดพอร์ตไว้ เพื่อเออป้องกันความเสี่ยงหรือ hedging ควบคู่ไปกับการเข้าสินทรัพย์เสี่ยง
ถูกต้องค่ะ เหมือนซื้อประกันไปพร้อมๆ กับลงทุนนั่นแหละค่ะ สะท้อนว่ายังไม่ประมาทเต็มที่
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงประเด็นที่ว่าตลาดเอเชียฟื้นตัวไม่เท่ากันด้วยไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ก็จะเห็นว่าญี่ปุ่น จีน ฮ่องกง อินเดีย พวกนี้ได้อานิสงส์จาก risk on บวกกับปัจจัยเฉพาะตัวของเขาไป
ปัจจัยเฉพาะตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างญี่ปุ่นมีการปฏิรูปเรื่องธรรมาภิบาล เรื่อง อาร์ โอ อี จีนก็มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ อินเดียกลุ่ม ไอ ที ก็มาแรง
อืมขณะที่อินโดทรงๆ เวียดนามยังลงอยู่
ค่ะ มันก็เลยตอกย้ำว่าการลงทุนในเอเชียหรือตลาดเกิดใหม่ช่วงนี้ ต้องแบบว่า selective มากขึ้น คือต้องคัดเลือกดี
ดูคุณภาพงบการเงิน สภาพคล่อง เสถียรภาพนโยบายเป็นหลัก
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ที่ยังทรงๆตัวอยู่
ครับ ได้ผลบวกนิดหน่อยจากเรื่อง shutdown แต่ก็ยังเจอแรงกดดันเรื่องเอ่ออุปทานล้นตลาดอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อุปทานยังเยอะอยู่ ราคามันก็เลยยังไปไหนได้ไม่ไกลมากนัก
เข้าใจครับ ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญ กลยุทธ์การลงทุนหรือ Quick Take กันบ้าง ทาง Apollo มองว่าควรจะ overweight หรือเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกลุ่มไหนเป็นพิเศษครับช่วงนี้
ค่ะ เรายังคงแนะนำให้ overweight หุ้นเติบโตคุณภาพดีนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ในสหรัฐ ที่มีกำไรชัดเจนกระแสเงินสดดี
ครับ แล้วก็หุ้นญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ หุ้นญี่ปุ่นยังน่าสนใจ จากปัจจัยบวกหลายอย่างทั้งเรื่องการกำกับดูแลที่ดีขึ้น อาร์ โอ อี สูงขึ้น นโยบายสนับสนุนแล้วก็ Fund Flow ที่ยังไหลเข้าอยู่
แล้วฝั่งเอเชียอื่น ๆ หรือ อี เอ็ม ล่ะครับ ที่บอกว่าต้อง selective เนี่ย มีกลุ่มไหนน่าสนใจบ้าง
ก็ต้องคัดเลือกหุ้นคุณภาพดีในจีนฮ่องกงอินเดียค่ะ หรือถ้ามองในอาเซียนก็อาจจะเป็นกลุ่ม domestic plays โครงสร้างพื้นฐานหรือธนาคารในอินโดนีเซียกับไทยที่มีงบการเงินแข็งแกร่งค่ะ
อืม ชัดเจนครับ แล้วถ้าในทางกลับกันมีกลุ่มไหนที่อาจจะต้อง underweight หรือลดน้ำหนักลงบ้างไหมครับ
ก็อาจจะต้องระมัดระวังเอ่อกลุ่ม tech หรือ เอ ไอ ของตัวที่อาจจะเน้นเก็งกำไรราคาวิ่งไปไกลแล้วแต่ยังไม่มีกำไรจริง ๆ จัง ๆ นะคะ
ครับ พวกที่ valuation สูง
ใช่ค่ะ แล้วก็หุ้นยุโรปบางกลุ่มที่อ่อนไหวกับเศรษฐกิจโลกมาก ๆ แล้ว valuation ก็อาจจะตึง ๆ ไปบ้างแล้ว
ๆ แล้วสำหรับการป้องกันความเสี่ยงหรือ hedge ล่ะครับ
ทองคำก็ยังเป็น core hedge ที่ดีนะคะ อาจจะถือเป็นกายภาพหรือผ่าน อี ที เอฟ ก็ได้ ควบคู่ไปกับการมีตราสารหนี้คุณภาพดี หรือพวก investment grade หรืออาจจะเป็นตราสารหนี้ระยะสั้นเพื่อช่วยลดความผันผวน แล้วก็สร้างรายได้ประจำค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ครบถ้วนชัดเจนมากครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็ เป็นข้อมูลสรุปภาพรวมตลาดและมุมมองกลยุทธ์จากทาง Apollo นะครับ ก็ต้องย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า เนื้อหาในวันนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ แล้วก็มีการใช้ เอ ไอ มาช่วยวิเคราะห์ เพื่อให้ข้อมูลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นคำแนะนำการลงทุนส่วนบุคคล
ใช่ค่ะ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ปรึกษาผู้นำการลงทุนก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และพบกับ Apollo Market Scan ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจลงทุน ท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่แนะนำการลงทุนผู้ดูแลบัญชีของท่าน หรือติดต่อขอรับคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่บริษัทหลักทรัพย์ Apollo Wealth จำกัด โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Apollo Wealth ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อพอลโลเวลท์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช